เอาคลิปเด็กๆที่ถนนมิตรภาพมาฝากนะคะแม่นุกถ่ายไว้เมื่อวันก่อนโน้นแล้วก็อีกคลิปของเมื่อวานก็มีนะคะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะเพราะว่ายุ่งมากไปหลายที่แล้วก็ยุ่งหลายอย่างนะคะก็ตัดสินใจไม่ทำคลิปเลยไม่มีเวลาเลยนะคะว่าจะทำคลิปช่วงกลางคืนก็3 ทุ่มก็ กินข้าวเสร็จก็หลับเลยนะคะแล้วก็น้ำยังไม่อาบเลยตื่นขึ้นมา5 ทุ่มก็ไปอาบน้ำแล้วก็มานอนต่อเพราะว่า ถ้าทำคลิปช่วง5 ทุ่ม มันจะตาสว่างนะคะเดี๋ยวมันจะยาวไปตี 1ตี 2จะไม่ได้นอนนะคะ ก็ นี่นะคะที่ลับเล็บแล้วก็เบาะที่นุกเอาหอบหิ้วใส่มอเตอร์ไซค์มาให้พวกเขานะคะ เขาก็นอนนะคะนอนเกลือกลิ้งนะดูสิ มีความสุขนะคะ นุกคิดว่าพวกเขาคงคุ้นชินกับการที่พวกเขาอยู่แบบนี้เพราะว่าพวกเขาอยู่มา3 อาทิตย์แล้วนะคะ อยู่แบบนี้กับพี่ที่ขายข้าวหลามโอ้โหเสียงนกดังมากเลยทำคลิปอยู่ข้างบ้านนะคะทำคลิปเสียง ก็นุกก็ได้ฝากอาหารไว้กับพี่ที่ขายข้าวหลามเนี่ย ให้เด็กๆได้กินนะคะให้เด็กๆได้กิน เห็นไหมคะว่าน้องอีกตัวหนึ่งแล้วก็แม่ของเขา ไม่ออกมาเลย เขาจะไม่ ตัวนี้ถึงเขาจะออกมาถึงเขาจะเล่นกับคนแต่เขาก็ ไม่ได้ให้จับนะคะ พอเราไปใกล้เขาก็ถอยเข้าไปข้างในนู้นอันนี้นุกซูมนะคะนุกซูม เดี๋ยวจะมีคลิปตอนที่เขากินอาหารด้วยนะคะ ตอนนี้อาหารก็ขาดแคลนนะคะอาหารเปียกอาหารเม็ดนะคะ ตอน มิ้วน้อยที่ช่วยมาจากวัดก็ต้องกินอาหารเปียกนะคะแล้วก็ตุ๊กตาก็เลยได้หยุดกินอาหารเปียกนะเพราะมันจะไม่พอให้น้องกินนะคะ ส่วนตุ๊กตานั้นเขาสบายแล้วล่ะค่ะเขาเก่งแล้วเขากินอาหารเม็ดได้แล้วก็ เด็กๆที่อยู่โรงเรียนด้วยนะคะแม่นุกต้องแบ่งอาหารไปให้นะคะนี่เห็นไหมคะ เอาอาหารเปียกมาเทให้นะได้นี่ซูมนะคะซูมได้กลิ่นอาหารเปียกแล้วออกมานะออกมาแล้วก็กินกันกิน เห็นไหมคะถ้าไม่ซูมไม่ได้เห็นใกล้อย่างนี้นะคะ คือข้างหลังด้านหลังที่ คือต้นไม้ตรงนี้มันจะเป็นหนาๆก็จริงแต่ทะลุออกไปมันเป็นทุ่งนานะคะ พวกเขาจะไปเล่นตรงนั้นแหละค่ะไปเล่นแถวทุ่งนาตรงนั้นนั่นแหละข้างด้านหลัง ของต้นไม้หนาๆตรงเนี้ย นั่นแหละ บางวันก่อนหน้านั้นนะก่อนที่นุกจะมาก่อนที่นุกจะรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ก่อนที่พี่ข้าวหลามจะโบกให้นุกมาดูแมวเนี่ยนะ พี่ขายข้าวหลามเนี่ยเขาบอกว่า มีอะไรก็ให้เขากินอันนั้นก่อนหน้านั้นน่ะพี่เขากินปลาก็ให้กินปลาพี่เขากินข้าวผัดก็ให้กินข้าวผัด ก็ได้กินตามที่พี่เขามีมากินน่ะ ก็ไม่อิ่มท้องเท่าไรหรอกเพราะพี่เขาก็ ขายข้าวหลามรับจ้างเนาะเขาไม่ได้ทำเองเขาขายข้าวหลามรับจ้างถุงละ100ถุงหนึ่งมันประมาณสัก 4-5 กระบอกอะถุงละ100เขาน่าจะขายได้100ได้20 บาทหรือเปล่าประมาณนี้ถ้าขายวันหนึ่งประมาณ10ถุง20ถุงก็จะได้ตังค์ใช้เป็นรายวันเลยเขาจ่ายเป็นรายวันนะคะ พี่เขาก็ไม่ได้ร่ำรวยเนาะอย่างว่าแหละเขาก็หาเช้ากินค่ำเนาะ แม่นุกก็เลยต้องการอาหารนะต้องการอาหารบอกตรงๆว่าอาหารขาดแคลนนะคะ ว่าเด็กๆก็เยอะขึ้นแล้วก็ดันมาเห็นแบบ <chuckles> ดันมาเห็นแบบที่ที่ไม่อยากเห็นน่ะดูสิ หลายจุดเลยอะเห็นไหมเห็นไหมเขากลัวแล้วเขาก็หลบเข้าไปแบบนี้ แม่นุกก็ต้องถ่ายแบบซูมนะคะซูมด้านหลังตรงนู้นมันจะเป็นทุ่งนา นี่พี่เขาขายหมดแล้วเมื่อวานนี้ไปทันพอดีนะคะเกือบไม่ทันตั้งแต่แมวมาอยู่ด้วยพี่ก็บอกว่าขายข้าวหลามหมดไวดีมากเลยว่างั้น หรือจะเป็นเพราะว่าพี่เขา <chuckles> ช่วยชีวิตแมวได้ให้อาหารแมวกินทุกวันหรือเปล่า <chuckles> ก็เลยเฮงหรือเปล่า อันนี้ก็แมวที่โรงเรียนนะคะแม่นุกก็เอาอาหารมาเทให้มาหาพวกเขาเอาน้ำมาเทให้นะคะ แม่นุกจึงอยากได้อาหารนะคะอาหารเม็ดนะคะอาหารเม็ดแม็กซิม่านะคะ เนี่ยค่ะอาหารหมาก็เหมือนกันค่ะแม่นุกได้หุงข้าวมาให้หมาเพราะว่าอาหารเม็ดหมาหมดนะคะ มาเจออีกแล้วค่ะเจอน้องตัวนี้แล้วเขามารอแม่นุกอยู่ข้างทาง เขาก็ไม่รู้จะไปหากินที่ไหนเนาะแม่นุกก็หุงข้าวกิโลหนึ่งเมื่อวานนี้เอาไปส่ง เด็กๆหมาจรแบ่งๆกันกินไปนะคะ
ดำทำอะไร ดำ
กลับมาถึงบ้านก็มาหาเด็กๆนะคะเดี๋ยวจะมีคลิป
ดูอะไรโอ้ยชมนกชมไม้เหรอ
ของตุ๊กตาแล้วก็คลิปของเจ้ามิ้วน้อยยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยค่ะ
แม่หนู ไอ้อะไรอะดำฮะ
ก็ไม่รู้ว่าชื่อจะชื่ออะไรดีนุกยังดูเพศเขาไม่ชัดยังไม่กล้าฟันธงค่ะว่าเป็นเพศเมียหรือเพศผู้ก็เลยยังไม่กล้าตั้งชื่อ ก็เลยรับฝังพ่อแม่ไว้ก่อนยังไม่ตั้งชื่อให้นะคะ ชาเย็นออกไปขับถ่าย พี่ขาว นุกก็จะมี2ช่องทางนะคะที่จะให้ทุกท่านได้เมตตาเด็กๆก็คือที่อยู่ของนุกนะคะแล้วก็ พร้อมเพย์นะคะเผื่อว่าท่านใดไม่สะดวกส่งไม่สะดวกซื้อ นุกก็สามารถไปซื้อได้นะคะเพราะนุกก็ไปซื้อประจำอยู่แล้วอาหารเด็กๆนะคะ น้องตุ๊กตาก็เก่งแล้วค่ะทุกวันนี้เก่งค่ะเก่งมาก หายจากอาการป่วย เป็นเชื้อราทั้งตัวเป็นหัดแมวมานะคะ น้องอ่ะก็ยังขนาดมีที่ให้เดินนะในกรงของเขาอ่ะ ดูขาน้องก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ยังเดินแบบยังเป็นเซเซอยู่นะคะ ตุ๊กตาก็เลยต้องงดอาหารเปียก เพราะว่ามันจะไม่พอให้น้องตัวเล็กกินนะคะ ก็ไม่ให้งดเลยแล้วค่ะ อาจจะกินวันเว้นวัน 2 วันกินครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สงสารเขาเหมือนกันนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ แมวเยอะเนาะ ไม่รู้จะว่ายังไง ถ้าท่านใดเมตตาช่วยเหลือน้องมา แม่นกก็จะ ปักหมุดที่อยู่ไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ ปักหมุดที่อยู่ไว้ตรงคอมเมนต์ แล้วก็ ท่านใดไม่สะดวก แม่นกก็มีพร้อมเพย์ เดี๋ยวไปซื้อแล้วก็จะ แม่นกก็จะให้ดูนะคะ ว่าแม่นกไปซื้ออะไร ยังไงนะคะ เห็นเขาเดินไหมคะ เห็นเขาเดินไหม เขาเดินเล่นของเขามีความสุขนะคะ เวลาที่แม่นก พาเขาออกมา เดี๋ยวก็จะ ไปดูคลิปของมิ้วน้อยนะคะ ขนาดปิดเทอมนะคะ นี่คิดดูว่าขนาดปิดเทอมนะ ยังมีเวลายังยุ่งขนาดนี้แล้วเปิดเทอมจะเป็นยังไงนะคะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว นี่ค่ะ มิ้วน้อยของเรา กินอิ่มแล้วเขาก็นอนค่ะ คือ ถ้าเขาหิวเขาก็ร้อง กินอิ่มแล้วเขาก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเท่านี้ก็ เขาก็คงจะคิดถึงแม่เขาอยู่ค่ะ เพราะว่า แม่เขาก็ไม่รู้อยู่ไหน เก่งมากเลยนะ ตัวคนเดียว ตัวคนเดียวที่ถึงจะอยู่กับแม่นก แต่เท่านี้เขาก็ต้องคิดถึงแม่นะคะ นมแพะเขาไม่ยอมกินค่ะ เขาไม่ค่อยกินนมแพะเลย เขากินแต่อาหารเปียก นมแพะก็ซื้อมา3กล่อง เท่าๆกล่องนมอ่ะ 3กล่อง เขาก็ไม่กิน เขาก็คงจะเหงาอยู่เนาะ เขาคงจะคิดถึงแม่ คงจะ ยังไม่ได้ไปหาซื้อตุ๊กตามาให้สักตัวเลย ยังไม่ได้ไป ร้านทุกอย่าง 20 เลย แล้วก็ จริงๆต้องมีกระบะทรายที่ดีๆให้เขา เพราะว่า อันที่หนูเอามาใส่ให้เขามันต่ำเกินไป มันไม่มีความลึกพอ นกก็ทำคลิปเสียงอยู่ข้างๆกรงเด็กๆข้างบ้านนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปเขาเอาไว้ให้ดู อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนหน่อยนะคะ เดินเก่งมากเดินเอาเดินโอ้ยพ่อแม่เวียนหัวละเดิน ดูหน้าตาเขานะคะ นุกก็เลยไม่กล้าฟันธงว่าเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ให้เขาโตกว่านี้สักนิดนึง ดูแล้วไม่แน่ใจค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นตัวผู้เอ๊ะดูไปดูมาเอามันอาจจะเป็นตัวเมีย ก็เลยยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่ว่าคิดในใจอยู่ ว่าจะให้น้องชื่อขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา ให้ชื่อน้องขวัญ ดูน้องละดูน้องละ เหมียวเล็ก เมื่อเช้าไปซ่อมกรงเด็กๆค่ะมันก็เลยเสียเวลาไปเยอะอยู่เพราะว่า กรงเด็กๆมันมีจุดที่จะต้องซ่อมแล้วก็เมื่อวานนี้เจ้าสีทองน่ะมุดกรงออกมาได้ตัวหนึ่งดีนะคะที่ออกมาได้แค่ตัวเดียวแม่นุกก็เลยไปเสียเวลาซ่อมกรงอยู่เป็นชั่วโมงเลย มันได้ซ่อมแล้วก็เลยซ่อมหมดเลยทั้งกรงทั้งสองกรงข้างบ้านเลย เอาอะไรไป เอาลวดอะค่ะไปซ่อม ลวดก็หมด ตอนนี้อาหารเด็กๆหมดจริงๆนะคะแม่นุกไม่ได้พูดเล่นนะคะ แม็กซิม่าของพวกเขาค่ะหมดนะคะแล้วก็อาหารเปียกของเด็กๆก็ ต้องแบ่งให้น้องตัวเล็กกิน ตุ๊กตาก็เลยไม่ค่อยได้กินนะคะ แม่นุกก็ขอความเมตตาด้วยนะคะ ท่านใดสะดวกส่งเป็นอาหารแม่นุกก็จะปักหมุดที่อยู่ไว้ตรงคอมเมนต์ท่านใดไม่สะดวกแม่นุกก็จะมีพร้อมเพย์เพราะว่า ได้มาแม่นุกก็ไปซื้ออยู่แล้วค่ะไปซื้อมาให้พวกเขาได้กิน ถ้าเขาไม่ได้กินเขาก็ร้องค่ะ พวกเขาก็จะร้องนะคะตัวเล็กๆเนี่ย อาหารหมดไวค่ะอาหารที่แม่นาซื้อให้ก็หมดไวเพราะว่า เราแบ่งไปหลายที่แล้วทั้งแมวที่ถนนมิตรภาพนะคะตอนนี้แมวที่โรงเรียนนะคะ แล้วเด็กที่บ้านรู้สึกว่าอาหารก็ หมดไวค่ะหมดไว แม่นุกก็เลยมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ ไม่ใช่ว่า อุ๊ยช่องนี้อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนไม่ใช่นะคะ ขาดแคลนค่ะขาดแคลนอาหารทรายแมวค่ะ แล้วมีแมวอีก 2-3 ตัวที่รอทำหมันด้วยวีจิตัวเมียน้องเมตตาตัวเมียเจ้าส้มตัวผู้นะคะ เนี่ยค่ะน้องตุ๊กตาก็ยังเล็กอยู่ ก็ยังไม่ได้ทำ เมนูมาแจ้งเพื่อทราบนะคะก็ขอความเมตตาให้เด็กๆด้วยนะคะ เหตุผลที่ไม่อยากรับแมวมาก็เพราะว่า เราไม่มีกำลังค่ะเราไม่มีกำลังแล้ว แค่เหนื่อยเราทนไหวนะคะแต่ว่าจะให้หาซื้อ จะให้มีกำลังทรัพย์อะ มันไม่มีค่ะมันไม่มีแม่นุกเองก็ต้อง ทำงานแค่รายได้ขั้นต่ำเนาะ ครูอัตราจ้างเนาะ ไม่ได้ร่ำรวย ช่องก็มีผู้ติดตามไม่เยอะ วันหนึ่งก็ ค่าโฆษณาก็จะได้ไม่เยอะนะคะ มันก็ ถ้ามันได้ทุกเดือนมันดีนะคะ แต่มันไม่ใช่ค่ะ รายได้จาก YouTube นี่ 3-4 เดือน 5 เดือนถึงจะได้ครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่พูดแต่เรื่องที่มัน <chuckles> อะไรปัญหาเยอะแยะ ก็มันมีปัญหาจริงๆค่ะแม่นกก็ พูดเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยค่ะ ไม่ได้พูดอะไร คลิปนี้ยาวนะคะ ประมาณ 15 นาทียาวมากเลยสำหรับนุกนะ ก็ <coughs> ฝากชมโฆษณาเด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ แม่นุกก็จะเสร็จจากทำคลิปแล้วก็จะไป หาเด็กๆจรแล้วนะคะ เอาคลิปของเด็กๆให้ชมเต็มๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เจ้าส้มของเรานะคะ ดู ส้มกับสีเทามาเล่น หลังบ้านนะคะ เขาเห็นแม่เขาก็มาเล่น เขาก็มีความสุข ตามอัตภาพที่เขามาอยู่กับแม่เนี่ยค่ะ หลังบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นข้างๆหลังบ้าน กรงข้างบ้านน่ะ กรงของเด็กๆอะค่ะ แม่นุกซ่อม หลายจุดเลยค่ะ เมื่อเช้านี้ในกรงของเด็กๆข้างบ้าน ต้องซ่อมเอาไว้นะคะ เผื่อเป็นอะไรเด็กหลุดออกมานี่มันจะลำบากนะคะ ยังซ่อมไม่เสร็จนะคะ ยังจะได้ซ่อมอีก ยังจะต้องไปซื้อลวดซื้ออะไรมาซ่อมให้เด็กๆอีก จะเข้าไปร้านทุกอย่าง 20 หาซื้อตุ๊กตาสักตัวให้น้องขวัญด้วยนะคะ น้องขวัญ น้องขวัญมานะคะ <coughs> เสียงก็หายดีๆนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อาหารพวกเขาก็กิน ขนาดให้กินแค่เช้าเย็นนะคะ แต่ว่านุกอะ จะให้เขากินอิ่มเลยนะคะ เช้าๆ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ปล่อยเด็กๆออกมาเล่นนะคะ บัวขาวชาเย็นเมื่อเช้านี้ แต่ถ้ากลางวันถ้าแม่นุกอยู่อะ แม่นุกก็เอาไปให้เขา กรงละนิดหน่อยให้พวกเขาได้กินเหมือนกันนะคะ แต่ถ้านุกไปโรงเรียนแม่นุกจะไม่ได้เอาไว้ให้นะคะ ถ้าเขาไม่กินแล้วมดก็ขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นุกก็ กราบขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ